ผู้จัดการส่วนตัวโตโน่ตอบคำถามปมพระเอกนักร้องแอบนอกใจแฟนสาว ฝ่ายหญิงมาทำงานเป็นผู้ช่วยรายวันในช่วงที่ผู้จัดการส่วนตัวพักรักษาตัวจากการผ่าตัด โดยฝ่ายหญิงบอกกับทุกคนว่าไม่มีแฟนและมาในลักษณะของเพื่อนร่วมงาน ในช่วงนั้นโตโน่กับณิชาเริ่มห่างกันในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาโตโน่เริ่มสนิทกับฝ่ายหญิงแต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว ก็ขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างทันที ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่ณิชาก็ขอให้เป็นเรื่องของเขาสองคน ต่อจากนี้ไปจะไม่ตอบอะไรแล้วคุณผู้ชมคะ หลายคนน่าจะได้เห็นเพจใหญ่ๆเล่นเรื่องนี้กันหมดนะคะ เนี่ยแหละค่ะอย่างมาดามเมาส์บอกว่ามึงมีคนทักมาพร้อมส่งภาพกล้องหน้ารถและคลิปเสียงของพระเอกท่านหนึ่งที่ร้องเพลงได้แอบนอกใจแฟนที่แบ๊วๆเรียบร้อยเรียบร้อยมาให้ดูปลูอึ้งเลยค่ะเดี๋ยวจะเชื่อแฮชแท็กมาดามเมาส์พร้อมใส่ใจรับฟัง จีซอก็โพสต์มาเป็นเหมือนเป็นคลิปเลยนะคะพร้อมบอกว่าเรียนมาขอบตาดำใกล้ฉันรอใส่ใจคลิปในรถของนักร้องคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยคบชู้นอกใจแฟนเร็วๆนี้ นะคะคือมีคลิปอยู่ในมืออีซอแล้วนะคะ คนนี้คนใหม่ยังไม่เคยปรากฏในข่าวใดๆนะคะเรื่องใหม่คนใหม่ไม่จำเจแน่นอน เนี่ยนะคะและอีป้าข้างบ้านบอกนักร้องพระเอกพูดจาดีแฟนแบ๊วแบ๊วมีสองคนแต่คนหนึ่งยังหวานอยู่ไม่น่าใช่ส่วนอีกคนไม่ได้ลงอะไรมานานละเลยแปลกๆเจมอน108ทีหนึ่งบอกว่าคนที่ภาพลักษณ์ดีหล่อพูดจามีหลักการฟังคัดใจบางทีความหนีสิ่งข้อ3ก็ไม่เข้าใครออกใครมันหักห้ามใจไม่ได้อะเนอะแฮชแท็กอีทีเมียดาราท่านหนึ่ง มนุษย์ตุ๊ดบอกถ้าคิดนั้นใช่เขาจริงถูกโคตรสงสารผู้หญิงมาก จีป้าข้างบ้านบอกว่าดีนะแค่แฟนถ้าแต่งเนี่ยสงสารนางเอกอยู่นะ จีป้าอยู่ปอยเปตนี่ไม่มีเวลาเล่าเลยแฮชแท็กจีป้าข้างบ้าน เนี่ยนะคะแล้วก็เหตุอรรถรสบอกแปล มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมเรื่องคลิปในรถขอนะ ส่วนบันเทิงหน้าตุ๊ดบอกกรี๊ดมีคลิปด้วยเหรอวายอุ๊ยเอ๊ะอะอา พร้อมแท็กอีซอขยี้ข่าวอีซอเหตุอรรถรสมนุษย์ตุ๊ดเจ๊มอย108ทีหนึ่งและอีป้าข้างบ้านค่ะ ล่าสุดค่ะทางไทยรัฐบันเทิงมีการลงเอาไว้บอกว่า ผู้จัดการส่วนตัวตอบคำถามข่าวลือกับแจ็คเกอรีน บันเทิงไทยรัฐปมพระเอกนักร้องแอบนอกใจแฟนสาว คือที่แจ็คเกอรีนแกก็ไปถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณโตโน่ หลังประเด็นดังกล่าวถูกโยงมาที่โตโน่ผู้จัดการชี้แจงว่าฝ่ายหญิงมาทำงานเป็นผู้ช่วยรายวัน ในช่วงที่ผู้จัดการส่วนตัวพักรักษาตัวจากการผ่าตัด โดยฝ่ายหญิงบอกกับทุกคนว่าไม่มีแฟน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีความสนิทสนมกับโตโน่ในลักษณะของเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด และเป็นช่วงที่โตโน่กับณิชาห่างกัน โตโน่ได้เริ่มสนิทกันกับฝ่ายหญิงในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว ก็ขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างทันที ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่ณิชาขอให้เป็นเรื่องของเขาสองคน และจากนี้ไปจะไม่ขอตอบอะไรแล้ว นี่นะคะ ผู้จัดการโตโน่ ก็ออกมาเผย ผ่านพี่แจ็คเกอรีนนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยมันมีนิทานก่อนหน้านี้ที่ไทยรัฐเขาลงเอาไว้ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะทุกคน โอ้โห คุณผู้ชม ยังไง เดี๋ยวต้องรอฟังจากปากโตโน่อีกทีนะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือเราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งโตโน่แล้วก็ณิชาเองเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่กับผู้หญิงคนนี้ เป็นยังไงอีก อันนี้ก็ยังไม่ทราบชัดเจนดี ยังไงเดี๋ยวรอฟังจากปากโตโน่ทีเดียวค่ะ จึงหลังจากคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถหลุดออกมานะคะ ก็ได้เป็นข่าวดังในหลายช่องและหลายเพจค่ะ ซึ่งเราชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเลยค่ะ อย่างคอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า แล้วคำค้นหาคือหมายคลิปโตโน่หน้าตา และคอมเมนต์ที่2บอกว่า อยากรู้ว่าคลิปพวกนี้มันหลุดมาได้ยังไง อยากรู้จริงๆ แล้วก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ค่ะว่า หัวผู้หญิงแฉ ในข่าวบอกแฟนผู้หญิงถอดกล้องมาดู เหมือนจะเป็นรถผู้หญิงจ้า เพราะผู้ชายถึงเปิดรถเอาคลิปมาได้ เพราะผู้หญิงไปขับรถรับส่งโตโน่2 อาทิตย์เท่าที่ฟังนะคะ ผู้ชายแฟนมายเอาคลิปให้นักข่าว แต่มันเป็นคลิปที่อยู่รถโตโน่เขาไปเอามาได้ยังไงในรถโตโน่ คิตตี้ปล่อยคลิปเหรอ กูผิดหวังมาก ไม่รักณิชา แล้วทำไมไม่คืนอิสระให้เขา ถือว่าเป็นข่าวดี ฉันดีใจที่ณิชาเลิกกับไอ้ขี้เก๊ก ฝั่งเขาคุยกันยังงงๆ ฟังคุณพุทธพูดคือเข้าใจ ผู้หญิงก็ไม่เบานะ เจ็บปวดที่สุดคือน้องณิชา เหมือนซื้อกินเลย บางอย่างต้องยอมซื้อ ได้ยินรอบเดียวเองนะ ใจเต้นแรงไหมคะพี่โน เจอแต่ข่าวแบบนี้เยอะขึ้นทุกวัน ข่าวก่อนก็นักร้องหญิง สงสารก็แต่คนที่ถูกกระทำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อันไหนควรไม่ควรพูดเล่น ผิดหวังมากๆ ช่วยสังคมแล้วมันยังไง มันคนละส่วน นอกใจก็คือนอกใจค่ะ ผลกระแสจัดไป ไอ้ขี้แอคก็ไม่มีที่ยืน พอกันเลยทั้งคู่ จึงเสมอกัน ขึ้นไปต้มมาม่ากินหรือเปล่าครับ กล้องหน้ารถเนี่ย หลายต่อหลายคู่แล้ว ที่จับได้เพราะกล้องหน้ารถ บางคนคือชะล่าใจ ก็ใหญ่เนาะผู้ชายส่วนมาก ชอบใหญ่ๆนี่ไม่ใช่หรือ ฉันเองนี่ก็มีปมเล็กอยู่ แฟนตาซี555ผู้หญิงไม่ธรรมดา ธาตุแท้ของผู้ชายมันจบแล้ว เอาณิชากลับมาโสดดีแล้ว สวยขนาดนี้ ให้กูไปเล่นสงกรานต์ก่อนให้กูพัดบ้าง ณิชาหนีไป สวยเลือกได้ค่ะณิชา ผู้ชายเลวๆปล่อยมันไป ณิชาหาใหม่เถอะ น่ารักแบบนี้ มีแฟนใหม่ไม่ยากค่ะ สวยเลือกได้ค่ะ no สน no care ค่ะน้องณิชา ไม่เคยฟังเพลงของโตโน่เลย ดังเพลงไหนมั่ง หาใหม่ค่ะน้องณิชา ณิชาคิดผิดที่คบกับโตโน่ พี่โน่ก็ทำกับณิชาได้นะครับ ได้ถึงที่เลยพระเอก มีคลิปเสียงและกล้องหน้ารถเป็นหลักฐาน นิสัยเก่า โตโน่พลาดแล้วต้องตั้งสติแล้วแก้ไขต่อไป เลิกไปเลย เปลี่ยนคนอื่นมันยาก หันมาเปลี่ยนใจเราง่ายที่สุด น้องณิชาโชคดีแล้ว เอาที่ถูกต้องเหมาะสมจะสบาย เป็นบุญของณิชาที่เลิกกับผู้ชายคนนี้ เอาจริง ณิชาสวยนะ หาใหม่ได้ง่ายๆเลย อยากให้รักตัวเองเยอะๆ อยู่กับผู้ชายแบบนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ณิชาน่ารักมาก เสียใจเลยที่ณิชามาคบกับคนนี้ มีข่าวตลอด